ครับสวัสดีนะครับผมปกซ่อง บ่าวอีสานพี่น้องนะครับผมเนาะ พี่น้องฮูบ่บ่าวอีสานอยู่ไตตอนนี้เนาะครับผมเนาะจากหนองบัวลำภูมุ่งสู่ บ้านบึงชลบุรีเนาะครับผมเนาะ งานมื้อนี้พี่น้อง บัตรน่าจะหนึ่งร้อยหรือเปล่าเนาะครับผมเนาะพอเขียนติดไว้นี่หนึ่งร้อยหรือว่าเป็นงานเมื่อคืนพี่น้อง อะไรพี่น้องมา ให้กำลังใจหลานน้อยแล้วก็ทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับผมเนาะวันที่ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเนาะพี่น้องเนาะ คือมือแรงนี่แหละเนาะครับผมเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลินเต้ยเสดิร์ดเนาะพี่น้องเนาะ อีหลาน้อยเฮาอีหลาน้อยเฮาพี่น้อง ครับผมเนาะงานเมื่อคืนเป็น อ่าสาวแหล่เนาะครับผมเนาะเป็นสาวแหล่พี่น้อง อันนี้เฮาก็อยู่หน้างานแล้วมาก่อนเวลาเนาะครับผมเนาะ <laughs> อ่ามาก่อนเวลา เขาเอาน้ำมาส่งพี่น้องเขาเอาน้ำมาส่ง วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะครับผมว่าเป็น อ่าของชมพู่เนาะพี่น้องน้องชมพู่ อ่าเสดิร์ดแบนเนาะครับผมเนาะ วันที่ยี่สิบเจ็ด อ่าเป็นของ อ่าสาวน้อยเสดิร์ดแบนของน้องชมพู่พี่น้อง นะครับผม ตาราง งานตามนี้พี่น้องงานมีถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับผมเนาะ อ่า ยี่สิบสาม ยี่สิบหก ยี่สิบหกเป็นรถแห่แล้วครับผมเนาะยี่สิบเจ็ดเป็นน้องชมพู่ คืนนี้เป็น วงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหลาน้อยเฮาล่ะพี่น้อง มาให้กำลังใจอีหลาน้อยเฮาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ หน้างานตอนนี้ต้องบอกว่า แดดเปรี้ยง <laughs> แดดเปรี้ยงพี่น้องรับรองบ่มีฝนแน่นอนไปแล้ว <laughs> เพราะว่าแดดแดดดีเนาะครับผมเนาะวันนี้ฟ้าปลอดโปร่งนะครับผมเนาะ วัดใหญ่อีหลีพี่น้องวัดใหญ่อีหลีผมกะ เคยมาอยู่ชลบุรีเป็น หลายปีได้พี่น้องเนาะครับผมเนาะอยู่แถวบ้านบึงแหล้วพี่น้องแต่ว่า ไม่เคยเข้ามาวัด อ่าเนื่องจำนงจากเทียมเลยพี่น้อง ครับผม วัดใหญ่ดีพี่น้องหลวงปู่ทวดองค์บักใหญ่นึงครับผมเนาะอีทางนั้น แล้วเฮาไปพา ย่างเบิ่งจักหน่อยเนาะครับผม งานมื้อนี้ต้องบอกว่าหลังเวทีอ่าหม้อง อ่า พักเซาของศิลปินเนาะครับผมแดนเซอร์ อ่าแคบน้อยหนึ่งนะครับผมต้องบอกว่าแคบน้อยหนึ่งดีพี่น้อง อ่าเพราะว่า อ่าเวทีเนาะครับผมแทบจะติดกับกำแพงเลยเนาะครับผมเนาะมี ช่องว่างน้อยเดียวเนาะครับผมอันนี้ก็อาจจะเป็น อุปสรรคในการ กางเต็นท์เนาะครับผมเนาะที่อยู่ของศิลปินเนาะพี่น้อง อ่า ก็ถามว่าพื้นที่กว้างบ่กะบ่ค่อยกว้างปานใดดอกพี่น้องเนาะครับผมเนาะก็ถือว่าระดับหนึ่งเนาะครับผมพื้นที่ที่ตั้งเวทีเลยพี่น้องเนาะครับผมเนาะแต่ว่าถ้าถามว่าพื้นที่วัดใหญ่บ่เป็นวัดที่ใหญ่มากเนาะครับผมเราบอกได้เลย เป็นวัดที่ใหญ่มากๆนะครับผมทางนี้น่าจะเป็นถนนคนเดินป่ะพี่น้องโอ้เป็นงานวัดนะครับผมเนาะงานวัดมันเป็นเลยพี่น้องผมสิพาไปเบิ่งหลวงปู่ทวดเพิ่นเด้แม่นหลวงปู่ทวดบ่เห็นเห็นข้างหลังน่าจะแม่นเนาะครับผมเนาะไม่รู้ว่าก่อสร้างเสร็จหรือยังนะครับผมห้องน้ำสะดวกสบายเด้อพี่น้องห้องน้ำหลายครับผมเนาะแต่ว่าพื้นที่อาจจะคับแคบไปแน่เนาะครับผมเนาะตรงตั้งเวทีหลวงปู่ทวดเนาะครับผมเนาะองค์ใหญ่เลยพี่น้องโอ้เนาะครับผมเนาะถือว่าเป็นวัดที่ใหญ่เลยนะครับผมพี่พี่น้องนี่ว่ามาทางกี่ปีเนาะครับผมด้านข้างมันเป็นห้องน้ำหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่น่าจะมันจะแล้วเนาะครับผมเนาะน่าจะสร้างเพิ่งเสร็จพอพิเศษกระเบียงเสียดยังอยู่เนาะเมื่อกี้ก็แวะเข้าไปเดินกับพ่อยุทธพ่อยุทธนอนเนาะครับผมก็เลยเอามาเอากับข้าวกับน้ำมาให้มื้อแลงก็สิเอาข้าวกับข้าวกับน้ำมาอีกรอบเนาะครับผมเนาะกับพ่อยุทธกับพี่หลานน้อยรถน้ำบ้านรถไอติมก็แล่นอยู่หมดมื้อแล้วพี่น้องเขามาขายอยู่หมดมื้อถือว่าเป็นวัดที่ใหญ่เลยนะครับผมเป็นใหญ่ธรรมดาพี่น้องใหญ่ใหญ่มากๆเลยเนาะโอ้ทางผีก็เป็นแต่เย็นแต่นะครับผมโอ้นี่เป็นแต่เย็นครับโอ้ข้างหน้ากันใหญ่พี่น้องมาเที่ยวแรกเลยนะพี่น้องบ่าวอีสานมาอยู่นี่มาอยู่วัดบึงหลายปีเป็นสิบปีพี่น้องแต่ว่าเพิ่งมาครั้งแรกคือกันนะครับผมเนาะข้างหน้าก็ใหญ่พี่น้องหลวงปู่ทวด ถือว่าเป็นวัดที่ใหญ่เลยเนาะครับผมเนาะ ข้างในจะเป็นโรงเรียนนะครับผมเนาะ หลายคนว่าเจ้าจะว่าดูร้ายบ่าวอีสานมาซั่นเด้ <laughs> ก็ต้องบรรยายแหละเนาะครับผมเนาะบ่บรรยายก็จักสิว่าจั่งใดอ่าอันนี้ น่าจะสร้างเพิ่งเสร็จหรือสร้างยังไม่เสร็จนะครับผม เนี่ยยังใหม่ๆอยู่พี่น้อง เป็นแต่มาทำบุญเด้พี่น้องเป็นแต่มาทำบุญเด้ แล้วก็ได้บุญพร้อมได้มาให้กำลังใจอีหลาน้อยเฮาพร้อมเนาะครับผม ฝากพี่น้องเนาะครับผมอยู่ใกล้ หรือว่าอยู่ไกลถ้าใจรักนะครับผมเนาะ <laughs> มีใจหรือเปล่านะครับผมเนาะถ้ามีใจก็ตามมาเนาะพี่น้อง <laughs> มาพบมาพ้อกันมาพบมาพ้อบ่าวอีสานก็สามารถทักทายเนาะพี่น้องพูดคุยอ่ะกับบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้องเด้อเอามาทักทายกันได้พูดคุยกันได้นะครับผมเนาะมาทำความรู้จักกันพี่น้องมื้อนี้ก็ติดรถกับเอ่อหยังก่อนสาวขาเลาะบ่พี่น้อง <laughs> นะครับผมเนาะพอดีเป็นทางผ่านเพิ่นเพิ่นก็เลยอ่าแวะรับเนาะครับผมเนาะเพื่อมาเล่นในงานก่อนเนาะครับผม แต่ว่าก็อีกบ่โดนพี่น้องก็อีกกลับไปทำกับข้าวแล้วก็จะกลับมาใหม่นะครับผมช่วงเย็นๆนะครับผม รถกะทีมงานก็น่าจะมาครบแล้วเนาะครับผมเนาะรถของทีมงานแดนเซอร์คอนวอยอ่าเหลือก็อาจจะเป็นศิลปินเนาะครับผมเนาะที่อ่ายังพักผ่อนกันอยู่เนาะครับผมเนาะอ่าอีหลาน้อยเฮาก็ยังไม่มาน่าจะมาช่วงห้าหกโมงเย็นเนาะพี่น้องครับคลิปนี้บ่าวอีสานฝากไว้สำหรับเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยเนาะครับผมเนาะมาให้กำลังใจอีหลาน้อยกันหลายๆอ้อนะครับผมเนาะเราอย่าลืมด้วยพี่น้องปั่นเพลงว่าอย่าใส่คำว่าปั่นทีหลังเนาะดันเพลงเนาะครับผมเนาะเพลงอ่ายืนหนึ่งแม่นเขายืนมาแม่นได้ของบอสโจเนาะครับผมแล้วก็เพลงเอิ้นทางนางเอกหน่อยพี่น้องฟังสลับกันเนาะครับผมเนาะอ่าพี่น้องจะฟังอ่าเพลงของบอสโจแล้วก็ฟังเพลงอีหลาน้อยเนาะครับผมเนาะสลับกันได้เนาะครับผมเนาะหรือว่าอ่าหลายคนบอกว่าคันแม่นฟังของช่องเดียวยอดวิวบ่ขึ้นมันจะได้พี่น้องก็ฟังของหลายๆช่องเนาะครับผมเนาะ YouTube พี่น้องอ่าซอยๆกันพี่น้องครับคลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม